ความรักสวยงามเสมอไทค์เอกพันธ์เสิร์ฟความหวานเดือนแห่งความรัก เรียกว่าให้ภาพเล่าเรื่องสำหรับคู่รักต่างวัยคู่ใหม่ของวงการบันเทิง ไทค์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และนางเอกชื่อดังทับทิมอัญรินทร์ที่ตั้งแต่มีการเปิดตัวคบหากันแบบเปิดเผย ชาวเน็ตก็พากันไปย้อนดูภาพเก่าๆที่ผ่านมา ว่าที่จริงคู่นี้เขาหวานกันมาตลอด แต่ไม่มีใครสังเกตเท่านั้น ล่าสุดเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก งานนี้คุณไทค์เอกพันธ์ก็เสิร์ฟรัวๆภาพคู่แฟนสาวรุ่นน้องทับทิมอัญรินทร์พร้อมแคปชั่นหวานๆเดือนแห่งความรักว่า เดือนแห่งความรักขอให้มีความรักสดใส ขอให้ได้ทำในสิ่งที่รัก ขอให้ได้เจอปลายทางที่ชอบ ให้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ให้ยิ้มได้ในทุกๆวันที่สำคัญวันนี้ ขอให้รวยๆปังๆ กันทุกๆคนนะครับ ก่อนที่โพสต์ต่อมาจะเปิดภาพสวีทอีกครั้งระบุว่า Have a nice day สิ่งหนึ่งที่โลกเราใบนี้ไม่เคยขาดนั่นก็คือความรัก แต่ละวัยมีมุมมองของความรักแตกต่างกันไป ความรักไม่ได้อยู่ที่วัย มันอยู่ที่ความเข้าใจระหว่างคนสองคน ตามมาด้วยโพสต์ล่าสุดเปิดภาพหวานจูงมือ จับมือกันพร้อมลงข้อความบอกความรักเมื่อเกิดขึ้นแล้วสวยงามเสมอ ถึงแม้ว่าตอนสุดท้ายของเรื่องราวจะสมหวังหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าใครจะนิยามความรักเป็นยังไง สุดท้ายความหมายที่แท้จริง ก็คือความรักที่เกิดขึ้นของคนสองคน ความรัก ความรู้สึกของหัวใจทำหน้าที่สั่งการให้รักใครสักคน อาจจะขาดเหตุผลไปบ้าง แต่ก็นั่นแหละความรัก 100% สวยงามในแบบของตัวเอง เรียกว่าท่ามกลางแฟนๆค่ะถล่มกดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียวละค่ะ กับแต่ละโพสต์ของคุณไทค์เอกพันธ์ที่เสิร์ฟความหวานคู่สาวทับทิมอัญรินทร์ออกมาเสิร์ฟรัวๆนั่นเองค่ะ หวานน่ารักสุดๆต้องยกให้เขาเลยล่ะค่ะ ในเดือนแห่งความรักคู่นี้ ไทค์เอกพันธ์และทับทิมอัญรินทร์ส่งต่อความหวานความน่ารักมาฝากทุกคนกันค่ะ